You're listening to Kakommzlife Podcast.
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kakommz และตอนนี้คุณอยู่กับ Kakommzlife Podcast นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งนะครับผมที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้ทุกจุดจริงๆแล้วเนี่ย สุดท้ายมันก็ทำให้ปัญหานั้นเนี่ยสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมโดยต้องขอเกริ่นก่อนว่าเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับ คือที่บ้านเนี่ยปั๊มน้ำ <laughs> รู้สึกว่าปั๊มน้ำมันจะเกิดขัดข้องนะครับผมแล้วมันทำให้น้ำไหลไม่แรงเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้ข้อมูลหรือความรู้อะไรที่เกี่ยวกับปั๊มน้ำเลยครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีถ้าเกิดเปลี่ยนปั๊มเลยนะครับผมราคาก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ซึ่งมันก็แพงสำหรับผม <laughs> มันก็แพงเกินไปนะครับ ผมก็เลยเออลองหา YouTube นะครับ วิธีใน YouTube ดูว่าสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ปั๊มน้ำมันไม่เดิน จนทำให้น้ำไหลไม่แรงนะครับจนไปเจอมาวิธีหนึ่งนะครับผมที่เป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ที่เป็นการไขตัวระบายน้ำนะครับ ตัวไล่อากาศ แล้วก็ตรงหัวจุกข้างบนนะครับ ผมก็ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าคือถ้าเกิดไขสองตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยกลับมาใช้งานได้ปกติครับซึ่งผมก็ทำแล้วก็มันก็ใช้งานได้ปกติแล้วนั่นเอง แต่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าหลังจากนั้นประมาณวันเดียวหรือว่าสองวันนะครับผม อาการปั๊มน้ำเสียหรือว่าปั๊มน้ำไม่เดินเนี่ยปั๊มน้ำที่ทำให้น้ำมันไม่ไหลหรือว่าไหลช้านะครับ ก็กลับมาเป็นอีกแล้ว ผมก็เลยลองทำแบบเดิมนะครับผม ซึ่งทำแบบเดิมนะครับ คือไขตัวตรงที่เป็นระบายน้ำออก แล้วก็ตัวหัวจุกข้างบน เพราะว่าตอนนั้นผมก็รู้แค่วิธีนี้ครับผม <laughs> ก็เลยทำได้แค่นี้ ก็มันก็ใช้กลับมาใช้งานได้ แต่ว่าปัญหามันก็ไม่ได้แก้ไขไป ในทีเดียวนะครับ เพราะว่า ประมาณหนึ่งวันถึงสองวัน อาการน้ำไหลช้ามันก็กลับมาอีกเหมือนเดิม นะครับ จนทำให้ผมปรึกษากับครอบครัวว่า <laughs> ผมผมผมจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า เพราะว่า อืม ถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นอีกครับ ผมก็ อ่า อยากจะให้ซื้อปั๊มใหม่เลยดีกว่า อะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่า อีกใจหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกเสียดายเงิน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยเอ่อลองหาวิธีอีกสักนิดนึงซิว่า นอกจากแค่ไข วาล์วน้ำตรงระบายอากาศแล้ว ยังมีปัญหาตรงไหนอีกที่ต้องแก้ไขได้ บ้างนะครับ จนได้ไปเจอกับอ่า YouTube นะครับผมวิดีโอตัวหนึ่งนะครับที่ บอกถึงวิธีการเปลี่ยนนะครับผม Air Charger หรือว่าอ่าเป็นตัว ถ้าภาษาไทยผมบอกไม่บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบ ตัวเป็นแรงดันปั๊มน้ำอะครับผมที่ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้ว มันทำให้อ่าระบบการปั๊มน้ำของเครื่องนั้นๆเนี่ยทำงานได้ปกติ นะครับ โดยผมเนี่ยก็อืม ถ้างั้นก็ลองใช้วิธีนี้ดูครับ คือการไป ซื้อ Air Charger นะครับ ที่จริงไม่ได้ไปซื้อหรอกครับ แต่ว่าสั่งมาจากแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมแล้วเขาก็ส่งมาให้ แล้วก็อืมลองทำตาม แล้วก็ลองเปลี่ยนหัว Air Charger นี้ดูนะครับผม ตอนแรกผมก็หวั่นใจครับว่า ถ้าเกิดสมมุติเรา เราเราเราทำพลาดมันอาจจะทำให้เครื่องพังไปเลยก็ได้ และคราวนี้แหละ คงต้องเปลี่ยนทั้งปั๊มน้ำจริงๆแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อีกใจหนึ่งก็อืม ลองดูก็ไม่เสียหายอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนดู แล้วเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ย อืมเปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนสำเร็จแล้วนะครับ ก็ ก็ลองเปิดปั๊มน้ำเปิดอะไรปกติดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ปรากฏว่า ปั๊มน้ำกลับมาใช้งานได้ปกติครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมยังยังไม่ยังไม่ สบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมลองไขน้ำอะไรเอ่อไขตรง อ่าหัวระบายน้ำนะครับนะครับไล่อากาศ แล้วมันทำงานได้แค่อ่าวันถึงสองวัน นะครับผมแล้วก็กลับมาเป็นปัญหาเดิมอีก ผมก็เลยอ่ะ เปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็ลองดูอาการวันถึงสองวันเหมือนเดิม ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วครับจนถึง ตอนนี้ ปั๊มน้ำก็กลับมาใช้งานได้อย่างปกติแล้วนั่นเอง จึงทำให้ผมสรุปกับตัวเองได้เลยครับว่า บางที บางที เราต้องหาปัญหา ที่มันถูกจุดจริงๆครับแล้วเราก็ไปแก้ไขมันตรงนั้น แล้วมันจะทำให้ปัญหาใหญ่โดยรวมทั้งหมดเนี่ย ถูกคลี่คลายไปได้ด้วยนั่นเอง ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เหตุการณ์ที่ผมเล่ามาเนี่ย มันจะช่วยปรับมุมมองความคิดของท่านผู้ฟังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปครับที่ว่า ถ้าเราแก้ปัญหาได้ถูกจุดเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาโดยรวมได้ทั้งหมดเช่นกัน และปัญหานั้นเนี่ย จะต้องถูกแก้ไขด้วยการลงมือทำมันอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ และผมเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย จะไม่ทำให้เรา ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเคครับก็วันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ ในการแก้ปัญหาของท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยผม Kakommz ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่กับ Kakommzlife Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ